กยทได้แนะนำระยะในการปลูกยางไว้หลายระยะเลยนะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยขอแนะนำในระยะที่เจ็ดเมตรคูณสามเมตรในพื้นที่แบบราบเรียบปกติแบบนี้นะครับแต่พอเป็นพื้นที่ลาดเอียงเราควรจะปลูกแบบ ขั้นบันไดครับก็คือให้แถวเนี่ยมันขวางกับความสูงของภูเขานะครับแล้วเวลาที่เราไปวัด ระหว่างแถวนะครับเราจะวัดปกติเราจะวัดกลางหลุมถึงกลางหลุมเนี่ยนะครับคือเจ็ดเมตรเนี่ยพอเราวัดในพื้นที่ลาดเอียงเนี่ยต้นเนี่ยมันจะไม่เหลือถึงเจ็ดเมตรแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงต้องเผื่อระยะห่างให้มันมากขึ้นมันอาจจะเพิ่มเป็นแปดเมตรเก้าเมตรขึ้นอยู่กับความเอียงครับยิ่งเอียงมากเนี่ยเรายิ่งจะต้องวัดระยะห่างหรือเราวัดในแนวดิ่งให้ได้ครับเราถึงจะได้ระยะห่างระหว่างต้นแบบเจ็ดเมตรเหมือนเดิมครับหรือ ถ้ามันเอียงน้อยเราอาจจะวัดเจ็ดเมตรแล้วเราก็มาเพิ่มการปลูกแบบสลับฟันปลาเพิ่มเข้าไปครับก็จะเห็นว่าเวลาที่เราปลูกแบบสลับฟันปลาเนี่ยนะครับ แถวที่หนึ่งกับแถวที่สองเนี่ยมันจะไม่ตรงกันมันก็จะมีระยะที่ให้ยางเนี่ยมันตั้งทรงพุ่มแตกทรงพุ่มได้เพิ่มปริมาณขึ้นไปอีกดังนั้นเนี่ยการเจริญเติบโตของยางมันก็จะดีขึ้นอันนี้ก็คือลักษณะการปลูกยางสำหรับพื้นที่ลาดเอียงครับ